สวัสดีค่ะ โอเค ทุกคนมาเริ่มดูหน้าไพ่กันเลยดีกว่านะคะ วันนี้เป็นหัวข้อแบบคลิป random นะทุกคนก็คือคนที่เข้ามาหาคุณตอนนี้ค่ะ หรือคนที่คุณคิดถึงตอนนี้ก็ได้นะที่ยังติดต่อกันอยู่นะคะ คือเขาเนี่ยคิดยังไงกับคุณ คือจะติดต่อแบบถี่ๆก็ได้ หรือจะมามาหายๆก็ได้นะทุกคนมาดูกันว่าเขาคิดยังไงกับคุณ แล้วก็เผื่อว่ามันจะได้เห็นด้วยว่าเขาอะจะเอายังไงต่อนะคะ ทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วยนะทุกคนเอ่อใครที่อยากให้ค่าครูเราโดยตรงนะคะ เป็นการแลกเปลี่ยนกันเนาะก็กดเอ่อกดปุ่ม Super Thanks ได้ทุกคนอืมแล้วก็เรามีการรับดูไพ่อยู่ที่ Twitter หรือว่า X นะคะ สามารถเข้าไปทักทายกันได้ถ้าใครอยากดูไพ่ส่วนตัวกับเรานะทุกคน แล้วก็เรามีช่อง TikTok ด้วยนะทุกคนฝากด้วย โอเค เริ่มดูกันเลยดีกว่า คนนี้เนี่ย อืม อย่างแรกเลยนะ คือเราว่าชีวิตเขาไม่ค่อยดีเท่าไหร่อะค่ะ เขาน่าจะแบบว่าไม่เหงาไม่เครียดก็มีปัญหาอะไรสักอย่างอะทุกคน คือถ้าบางคนที่เขาชีวิตดีอยู่แล้วในแง่ของการเงินการงานหรือการเรียนเนาะ ก็อาจจะเป็นในแง่ความสัมพันธ์หรือเปล่าที่มีปัญหาเช่นกับเพื่อนกับเพื่อนร่วมงานหรือกับอะไรอย่างนี้ หรือว่าในทางกลับกันเนี่ยแค่เหงา เออ เป็นคนเหมือนแบบอยากมีแฟนมากๆ อยากหาใครสักคนมากๆ เหมือนอยากอะไร อยากให้อะไรมาเติมเต็มสักอย่างหนึ่งอะทุกคน ใช่ แล้วถามว่าเขาคิดยังไงกับคุณ เรามองว่าไม่ว่าคนนี้สุดท้ายแล้วปัญหาของเขาที่เขาเจออะ มันจะเป็นแค่เขาเหงา หรือเขามีปัญหาชีวิตจริงๆอะนะคะ คือเขารู้สึกว่าตัวคุณอะเป็นคนหนึ่งเลยที่เหมือนเวลาเขาเลื่อนฟีดของเขาอะ แล้วเจอคุณหรือว่าเขาเจอคุณในต่อหน้ากันก็ตามอะไรเงี้ย เขาจะรู้สึกว่าคุณให้พลังเขาอะ คุณให้ energy ดีๆกับเขา หรือว่าเห็นคุณแล้วรู้สึกดี รู้สึกสดชื่น อะไรแบบนี้เลยอะค่ะ เออ แล้วไงต่อมัน มันก็เป็นจังหวะจริงๆนะทุกคน ไม่ว่าสุดท้ายแล้วคนนี้จะเป็นคนที่คุณยังติดต่ออยู่เรื่อยๆ หรือว่ามาๆหายๆอะนะคะ คือเขาจะต่อกับคุณติดตลอดเลย เช่นแบบถ้ากลับมาทักมาคุยกันอีกรอบนึงอะ มันก็จะยังมีมวลอะไรเดิมๆที่เราคุยกันได้ ไม่ใช่ว่าแบบ awkward หรือว่าอึดอัดอะไรอย่างเงี้ยทุกคน คือเรารู้สึกว่าเขายังต่อติดกับคุณได้อยู่ตลอดเวลาเลย เขารู้สึกแบบนั้น แล้วก็ อ่า หรือในทางกลับกันเนี่ยถ้ามันไม่ได้คุยกันเท่าไหร่เลยอะไรเงี้ยค่ะ การที่เขาไปใช้ชีวิตอะไรของเขามา แล้วเขามาเจอคุณหรือมาเห็นรูปของคุณผ่านโซเชียลหรือว่าอะไรก็ตามที่คุณโพสต์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะรู้สึกกับคุณแบบเดิมในทุกๆครั้งว่าเออรู้สึกดีจังเลยที่คุณโพสต์อะไรแบบนี้นะคะ เอ่อ เหมือนเขาได้รับการเติมพลังจริงๆ เหมือนเขาได้รู้สึกแบบรีแลกซ์ เวลาเขาคุยกับคุณหรือเวลาที่แบบคุณชวนเขาคุยอะไรแบบนี้ก็ได้นะ คือเขารู้สึกว่ามัน มันสนุกดีอะ มันสบายใจนะคะ ถ้าหากว่าคุณน่ะเป็นคนที่เจอกับความสัมพันธ์หรือว่ากับบทสนทนาที่ ดูเขานิ่งๆ เออ คุณอาจจะงงว่า อ้าว แล้วไหนความสบายใจล่ะ ไหนไพ่บอกว่าเขาสบายใจ เราว่าบางทีแล้วการตอบช้าของเขา หรือการตอบแบบนิ่งๆของเขาอะ มันอาจจะตัดสินไม่ได้ว่าเขาไม่สบายใจนะทุกคน บางทีวิธีการของแต่ละคนในการแสดงออกหรือในการคุยแชทอะค่ะ มันอาจจะไม่สามารถวัดได้ว่าแบบนี้สบายใจหรือไม่สบายใจ เข้าใจความหมายเนาะ เราแนะนำแบบนี้ว่าถ้าใครที่ไม่ค่อยได้เจอหน้ากันน่ะค่ะ ถ้ามันมีโอกาสได้เจอหน้ากันลองดูสีหน้าเขา ลองดูน้ำเสียงเวลาพูดคุยกัน เรารู้สึกว่าคนคนนี้เขาสบายใจกับคุณนะ ไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง แบบไม่ทางแชทเอง ก็ทางต่อหน้ากันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะเรารู้สึกว่าถึงเขาจะคุยแชทกับคุณแบบไหน เราแบบเดาอารมณ์เขาไม่ได้ หรือบางทีเขาหน้านิ่งมากๆก็ได้อะไรเงี้ย เรารู้สึกว่าจริงๆลึกๆข้างในของเขาคือเขาอยากคุยกับคุณ แล้วก็เวลาคุยกับคุณทีไรมัน มันมักจะมีอะไรให้คิดตามหลังมาตลอดเลยอะ เช่นสมมติว่าบังเอิญเจอกันที่แคนทีน แล้วก็ทักกัน ไม่แน่ คือไม่รู้เหมือนกันว่าเขามี action หรือว่าสีหน้ายังไงให้คุณเห็นนะ แต่พอเขาแยกออกจากคุณปุ๊บอะค่ะ เขาก็จะนึกเลยว่า เฮ้ย ตะกี้คุณชวนเขาคุยเรื่องนี้เหรอ เออ แบบวันนี้คุณน่ารักจังเลยนะ วันนี้คุณทำผมน่ารักจัง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือมันจะมีอะไรแบบให้คิดถึงตามตลอดเลยอะ จากการที่เราคุยกันเสร็จ เราเจอกันเสร็จ เรา อ่า คุยกันในแชทเสร็จ อะไรแบบเนี้ยทุกคนจริงๆ ทีนี้เนี่ยถามว่าแล้วเขาดูเหมือนจะเอายังไงต่อใช่ไหมคะ เรามองอย่างนี้ว่าถ้าเขาเป็นกรณีก่อนนะ เป็นกรณีที่ปัญหาชีวิตของเขามัน มันมีเยอะอะไรเงี้ย ถ้า ถ้าไม่ได้นับว่าเป็นคนเหงานะคะ เรารู้สึกว่าเขาน่าจะต้องเคลียร์ไอ้ปัญหาของเขาก่อน หรือในทางกลับกันถ้าบางคนปัญหาของเขาคือการลืมคนเก่าไม่ได้ แต่เขาก็ชอบคุณเหมือนกันเนี่ย เขาคงต้องไปเคลียร์คนเก่าในใจของเขาอะก่อน เออ หรือบางคนเนี่ยถึงขั้นยังติดต่ออะไรกับคนเก่าๆอยู่อะ เขาก็ต้องไปเคลียร์กันก่อนนะว่าเออเราต้องตัดขาดกันหรือยังไงนะคะ หรือบางคนมีปัญหาเรื่องการเงินการงาน เขาก็คงต้องรอจังหวะที่เขารู้สึกว่าเขารีแลกซ์กว่านี้ก่อนอะ ไม่ใช่ว่าเขาต้องมานั่งมัวกังวลว่าเออเนี่ยการเงินเดือนนี้จะเป็นยังไง การงานเดือนนี้จะเป็นยังไง หรือว่าเรื่องการเรียนหรือเรื่องเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย คือเขาคงต้องรอให้สถานการณ์นั้นมัน settle ลงก่อนค่ะ ซึ่งเรารู้สึกว่าหลายๆคนอาจจะใช้ระยะเวลาหน่อยนะทุกคน บางคนน่ะเขาอาจจะดีขึ้นได้หลังจากนี้สองเดือน หรือบางคนอาจจะสี่เดือนเลยนะคะ ก็แต่เราคิดอย่างนี้ว่าถึงในระยะเวลา สองถึงสี่ เดือนเนี้ย เขาก็น่าจะยังมาหาคุณเรื่อยๆ ทักมาหาคุณเรื่อยๆ หรือว่ายังมีอะไรกรุบกริบกรุบกริบกันอยู่นะ มัน มันจะไม่ได้ถึงขั้นหายไปเลยอะทุกคนจริงๆ อืม แต่แค่ความชัดเจนของเขาคงจะต้องรอระยะเวลาที่เขารู้สึกว่าเขากล้าที่จะเริ่มอะไรใหม่ๆดีกว่า แบบคือเขาคงต้องแก้ปัญหาตรงนั้นก่อนเพื่อที่จะได้สบายใจมาเริ่มต้นใหม่กับคุณนั่นเองนะคะ ทีนี้ส่วนถ้าใครที่กำลังมีปัญหาในลักษณะเหงาจริงๆ เออ ก็ต้องไปดูอีกว่าเขาเนี่ย การที่เขาต้องการใครสักคนมาเติมเต็มเนี่ย เขาคุยกับคนคนเดียวหรือเปล่า หรือจริงๆแล้วเขาก็อาจจะมีไปหย่อนๆไว้หลายคนไหม แต่ถ้าให้พูดตรงๆนะทุกคน เอ่อ เรามองว่าสมมติถ้าเขาเป็นคนที่ มีคนสนใจหลายคน สมมุติเขาอะสนใจคนนั้นด้วยคนนี้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นอกจากคุณอะจะให้ไว้เลยนะว่าคุณอะเป็นคนที่พลังงานดีที่สุด เราไม่ได้กำลังจะกดคนอื่นนะคะ แต่แค่ความหมายแบบในแง่ของการ matching กันระหว่างคุณกับเขาอะ คุณกับเขาดูแบบมี energy อะไรที่มันโคกันได้ง่ายกว่าคนอื่นที่เขาสนใจ อืม เหมือนเขารู้สึกว่าคุยกับคุณง่ายกว่า คุยกับคุณสบายใจกว่า energy คุณมันให้อะไรกับเขาได้มากกว่าคนอื่นๆอะ ก็ถ้าพูดตามภาษาง่ายๆก็คือคุณก็ค่อนข้างเป็นอันดับหนึ่งนั่นแหละค่ะ แล้วเราจะให้ไว้เลยเดือนนี้ปัจจุบันนี้นะ เราดูนะไพ่ในวันในเดือนมิถุนายนนะคะ เราว่ายังไงก่อนสิงหาคมอ่ะ คุณน่าจะได้รับข้อมูลหรือว่าได้รับคำสารภาพจากเขาตรงๆ อืม ว่าเออ นี่ฉันรู้สึกอย่างนี้กับเธอนะ หรือว่าถ้าปัจจุบันคุณมาดูหลังมิถุนายนไปหรือก่อนมิถุนายนในปีไหนก็ได้นะคะ ให้นับไปมิถุนากรกฎาสิงหา แสดงว่าภายใน สองเดือนครึ่งเนี่ย คุณน่าจะมีโอกาสได้รับข่าวสารดีๆละ อ่ะ ต้องบอกอย่างนี้เลยว่าเขาน่าจะพูดอะไรตรงๆ หรือว่ามีการอัปเดตความสัมพันธ์เกิดขึ้น ใช่ คือมันอยู่ที่คุณด้วยนะ ว่าคุณน่ะพร้อมที่จะรับความสัมพันธ์นี้เข้ามาด้วยหรือเปล่า ถ้าคนที่มาดูคลิปนี้คุณเองก็ยังไม่มั่นใจ แสดงว่าคุณคุยกับเขา เจรจากันได้ในวันนั้นนะคะ ว่าเออเธองั้นเราอย่าเพิ่งคบกันได้ไหม เราขอให้เราแน่ใจด้วยเหมือนกัน ก็ได้นะทุกคน หรือถ้าคุณแบบโอ้ยคุณรอคอยเขาอยู่แล้ว คุณชอบเขาอยู่แล้ว ก็ชัดเจนว่าเดี๋ยวรอดูเลยว่ามันจะได้ up step กันไปจังหวะไหนนะคะ เอ้ย จังหวะไหนคืออะไร <laughs> คือแบบไหน เออ สถานะแบบไหนนะทุกคน อาจจะเป็น step แบบย่อยๆในลักษณะว่า โอเค งั้นเรามาเริ่มคุยกันจริงจังมากขึ้น แล้วค่อยไปคบกัน หรือบางคู่อาจจะคบกันเลยก็ได้ เพราะว่าได้สารภาพกันไปแล้ว อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทุกคนก็เดี๋ยวรอดูได้เลย เพราะมันจะเกิดจุดเปลี่ยนได้นะ อืม เอ่อ ถึงเขาจะคุยกับคุณแค่คนเดียว ก็ ก็นับเป็น เป็น status นี้ด้วยเหมือนกันนะทุกคน ว่าเออ มันก็มีโอกาสที่เขาจะภายใน สอง เดือนครึ่งเนี่ย เขาน่าจะมาบอกอะไรคุณแหละ เอ่อ น่าจะ คือจริงๆอ่ะ มันแล้วแต่คู่กรณีคุณด้วยนะ ว่าเขาเป็นคนพูดเก่ง หรือเขาเป็นคนพูดไม่เก่ง ถ้าเขาเป็นคนที่แบบเจ้ยแจ้ว หรือว่าเจรจาเก่งอยู่แล้ว เป็นคนที่เหมือน เหมือนกล้าพูดหน่อย เออ เขาจะพูดออกมาตรงๆ แต่ว่าถ้าเขาเป็นคนที่ action เก่งกว่าพูดเออ การกระทำมันชัดเจนกว่าพูดอ่ะ เขาอาจจะมีการกระทำที่ค่อนข้างชัดเจนขึ้น แล้วค่อยสมทบกับคำพูดบางอย่างที่เขาอาจจะพูดอ้อม อาจจะพูดเป็นในเชิงโรแมนติกอะไรอย่างเงี้ย นึกออกป่ะ เช่นยกตัวอย่าง ยกตัวอย่าง อารมณ์เหมือนเราแบบยืนดูดาวด้วยกัน แล้วเขาก็พูดว่าไม่มีดาวดวงไหนสวยไปกว่าดาวข้างๆของเขาอีกแล้ว เขาเนี่ยชอบดวงดาวข้างๆของเขาที่สุดแล้ว อะไรเงี้ย <laughs> ทุกคนเก็ตปะ เออ เออ มันแล้วแต่ว่า ว่าคู่กรณีของคุณเขาเป็นสายไหนอะ เออ เออ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวต้องรอดูกันอีกทีละกันว่าไอ้การสารภาพ ไอ้การยกระดับความสัมพันธ์หรือแม้กระทั่งความชัดเจนตรงเนี้ย มันเกิดเป็นรูปแบบไหนละกันนะคะทุกคน อืม มีอะไรอีกไหมเอ่ย คือวันเนี้ยอะค่ะ การที่เขายังลีๆรอๆอยู่เนี่ย คือเราว่ามันก็อยู่ที่นิสัยเขา แล้วก็ความคิดของเขาบวกๆกันด้วยแหละ ว่าคือเขาเนี่ยกำลังมองอยู่ว่า เออ เขาจะไปต่อยังไงกับ กับในเรื่องความรักของเขาอะ เข้าใจความหมายเปล่า คือเขากำลังถามตัวเองว่า เออ เขาชอบคุณจริงๆใช่ไหม เขาอยากคุยกับคุณต่อไปเรื่อยๆใช่ไหม เอ่อ แล้วเขาเหงาเนี่ย แล้วถ้าเขาต้องการใครสักคนเนี่ย จะเป็นคุณได้ใช่ไหม คือเขาเองก็ยังคงแบบทยอยทำความเข้าใจกับตัวเองอยู่เหมือนกัน แต่ก็ต้องบอกว่ามันก็เป็นไปในทางบวกนะทุกคน เหมือนที่เราพูดไปในตั้งแต่ต้นคลิปแหละว่า เออ เขาก็สนใจคุณอะ คุณให้อะไรดีๆกับเขาจริงๆ โดยที่คุณอาจจะไม่รู้ตัวด้วยซ้ำอะลูกค้าทุกคน คือจริงๆนะแบบบางทีแค่ อะ ถ้านึกอะไรไม่ออกเหมือนเวลาเราชอบใครสักคน หรือเราไปชอบดารา หรือเราชอบตัวการ์ตูน เพลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เวลาเราได้ยินเพลงที่เราชอบมันก็เหมือนเติมพลังเราแล้วเปล่า เออ เวลาที่เราเห็นรูปศิลปินที่เราชอบมันก็แบบว้ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขารู้สึกแบบเดียวกับอันนั้นเลยที่ ที่เหมือนเวลาเขาเห็นคุณโพสต์อะไรถึงแม้คุณจะไม่ได้โพสต์หน้าตัวเอง แต่คุณแบบพิมพ์เป็นแค่ข้อความมาว่า อุ๊ย วันนี้เหนื่อยจังเลย ร้อนจังเลย เขาก็รู้สึกอิ่มเอมแล้วอะกับการได้ ได้เผือกชีวิตคุณ <laughs> ได้รู้ได้อัปเดตชีวิตของคุณน่ะค่ะ เออ เพราะฉะนั้นเนี่ย อืม เขาก็คงจะค่อยๆเริ่มศึกษาตัวเองใน ในเรื่องความคิดระหว่างคุณกับเขานั่นแหละ แต่ว่าเขาก็ค่อยๆชอบคุณขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ จากตอนแรกที่อาจจะแค่แบบหยอดๆก่อน ตอนแรกแค่อาจจะมาดูแบบถามทางอะ ฟีลนั้น เออ ดูลาดเลานะคะ แต่ว่าเราให้ไว้เลยว่าเดี๋ยวเขาจะชอบคุณแบบที่ถอนตัวไม่ขึ้นอะ โอ้โฮ พอเราพูดคำว่าถอนตัวไม่ขึ้นขึ้นมาปุ๊บ The Devil ขึ้นมาเลย ไพ่ Obsessed แบบหมกมุ่นอะขึ้นมาเลยค่ะ คือมันจะเป็นโดยที่เขาไม่รู้ตัวนะทุกคน คือจากตอนแรกที่เขาอาจจะไม่ได้มาดูมาส่องอะไรเราทุกวัน หรือมาอยากคุยกับเรา หรืออยากเจอกับเราทุกวัน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ หลังจากเนี้ยเขาน่าจะมีจุดที่มันถี่ขึ้น เพราะว่าเขาเหมือนอะไรๆก็แบบ เออ ก็นึกถึงนะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตลอดเรื่อยๆ จนสุดท้ายแล้วมันเคยชิน จนเขาน่าจะรู้ตัวได้ว่า เออๆ เขาก็คงจะรู้สึกชอบคุณมากๆจริงๆนั่นแหละ ก็คือคนอื่นๆเขาลืมไปเลยด้วยซ้ำอะไรเงี้ย เออ เขาแบบคิดถึงแต่คุณคนเดียวอะไรเงี้ยค่ะ หลังจากนี้มันน่าจะเป็นอย่างนี้จริงๆทุกคน อ่ะ เขารู้สึกยังไงกับคุณต่อ เห็นเปล่า คือมันเหมือนกับถ้าบางคนที่เป็นเพื่อนกัน หรือเป็นคนที่ยังไม่ได้มี มีความชัดเจนกันน่ะ คือเขาก็คิดถึงคุณจนเขาก็ตั้งคำถามกับตัวเองเหมือนกันว่า ถ้า ถ้ากรณีว่าเขามีคนคุยหลายคนนะ เขาก็จะรู้สึกว่า อ้าว ทำไมเขาคิดถึงคุณเยอะกว่าคนอื่นจัง เออ ทำไมเขารู้สึกว่าคุณน่ารักกว่าคนอื่น อะไรอย่างงี้ แต่ถ้าเขาเป็นคนคุยกับคุณแค่คนเดียว แบบเขาเลือกที่จะคุยกับคุณแค่คนเดียวนะคะ คือเขาก็จะแบบ สมมุติเขาเรียนอยู่เงี้ย เขาทำงานอยู่เงี้ย เขาคุยกับเพื่อน เขานั่งกินหมูกระทะกับเพื่อนอยู่เงี้ย มันจะมีแว็บหลายแว็บมากเลยที่เขาคิดถึงคุณบ่อยมากๆ แล้วเขาก็อาจ ถ้าบางคนที่เขาแชร์กับเพื่อนๆอะค่ะ เขาก็อาจจะพูดกับเพื่อนไปเลยว่า เออ ฉันรู้สึกว่าแบบช่วงนี้ฉัน ฉันคิดถึง คุณบ่อยอะไรเงี้ยแบบเขาคุยกับเพื่อนนะเออคิดถึงคนนี้บ่อยมากเลยอะไรเงี้ยค่ะอาจจะไปแชร์อาจจะไปถามเพื่อนแบบเหมือนอารมณ์แบบเช็คดูซิว่าเฮ้ยใช่ไหมวะนี่ฉันชอบเธอจริงๆเหรอเนี่ย Oh my god นี่ร่างกายเราเป็นอะไรเนี่ยอะไรเงี้ย <laughs> อารมณ์นั้นนะทุกคนเออแสดงว่าความรู้สึกของเขาเนี่ยมันไม่ได้มีอะไรที่มันเจาะลึกหรือมันมีการแบบ analyze แบบวิเคราะห์อะไรเยอะแยะค่ะมันเป็นเพียงแค่ความรู้สึกที่มันค่อนข้างซื่อสัตย์เลยจริงๆว่าแบบแบบซื่อตรงเลยจริงๆว่าเอ้ยฉันรู้สึกแบบนี้เหรอวะเอ้ยฉันรู้สึกแบบนี้ว่ะอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันมันจะมีแค่แนวนี้มากกว่า เขาคิดอะไรอีกไหมขอดูความคิดเขาหน่อย โอเค คือมันมันเป็น mindset ที่ตอนแรกอะเขาไม่ได้รู้สึกว่าเขาจะต้องรั้งอะไรใครไว้ แสดงว่าในภาพรวมความรักของเขาก่อนหน้าเนี้ยเขาอาจจะยังไม่แน่ใจว่าเขาจะจริงจังกับใครได้หรือเปล่านะคะ ถ้าคนที่ชีวิตมีปัญหาในด้านอื่นก็ชัดเจนว่าทำไม เพราะว่าเขารู้สึกว่าเขายังไม่พร้อมกับ relationship แต่ถ้าเป็นพวกประเภทของคนที่เหงาอยากมีแฟนหรืออยากมีใครมาเติมเต็มอะการที่เขาตั้งเป้าไว้ตอนแรกว่าเขายังไม่จริงจังอะเพราะเขาก็ยังไม่มั่นใจเหมือนกันว่าเขาจะเจอความสัมพันธ์นั้นหรือเปล่า เออจะมีใครที่มาเติมเต็มเขาได้จริงๆเหรอ การที่ฉันเหงา การที่ฉันแบบมองท้องฟ้าอยู่คนเดียว การที่ฉันฟังเพลงเหงาๆอยู่ที่ห้องคนเดียวที่บ้านคนเดียวเนี่ย มันจะมีใครมาทำให้ฉันรู้สึก fulfill ได้จริงเหรออะไรเงี้ย มันก็เลยทำให้ตอนแรกเขาอาจจะตั้งธงไว้ก่อนเลยว่า เอ้ย ยังไงก็ได้แบบ เออ เราก็ชิลๆไว้ก่อน เราไม่ได้ไป expect กับใครอะไรเงี้ย ไม่ได้ไปคาดหวังกับใครอย่างเงี้ยทุกคน แต่ปรากฏว่าพอเขามาเจอคุณ หรือแม้กระทั่งบวกบวกกับการที่เขาเจอคนอื่นด้วย มันมันมี pair มันมี pair ให้ได้เทียบกันอะทุกคน get เปล่าว่าแบบคนอื่นแล้วก็คุณอะเป็นยังไง ส่งความรู้สึกยังไงให้เขาอะไรเงี้ยค่ะ energy เป็นยังไงอย่างเงี้ย มันก็ชัดเจนมากๆนะคะ หรือแม้กระทั่งการที่เขาคุยกับคุณคนเดียวก็เถอะ ถึงจะมาๆหายๆ ถึงจะคุยบ้างไม่คุยบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็ทำให้เขารับรู้ได้จริงๆว่า มันมาถึงวันที่เขาไม่ได้อยากจะให้คุณหายไปจากชีวิตของเขาอีกแล้วอะ ว้าย แรงมาก คือเหมือน เขารู้สึกอยากรักษาความสัมพันธ์นี้ไว้อะค่ะ เออ แล้วก็หลายๆคนก็แบบมีความต้องการที่อยากจะเจอ แบบอะไรอย่างเงี้ย คือ คือมัน มันแล้วแต่ level ของแต่ละคนเลยว่าทุกคนอยากทำอะไรบ้างกับคุณเวลาเจอคุณ เช่นไปกินข้าวดูหนังกันไหม อยากจับมือคุณจังเลย เอ่อ อยากรู้ว่าปกติคุณเป็นคนชอบแบบเดินเที่ยวที่ไหน อยากรู้จังเลยว่าเวลาคุณนอนเนี่ย คุณแบบนอนกับ เอ่อ ที่บ้านอยู่ไหมหรือนอนคนเดียว คือแบบมันมีความอยากรู้อยากเห็นอยากศึกษาอยากดูใจอยากอะไรเต็มไปหมดเลยค่ะ มันมี passion มันมีแรงขับเคลื่อนเต็มไปหมดในหน้าไพ่นี้เลยอะ เอ่อ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราว่าเดี๋ยวหลังจากเนี้ย พอเขาคิดอย่างงี้ใช่เปล่า เขารู้สึกอย่างงี้กับคุณปุ๊บเนี่ย เขาน่าจะเร่ง เร่ง เขาเรียกว่าความถี่ในการเข้าหามากขึ้นนะคะ แล้วก็น่าจะได้รู้กันจริงๆ เหมือนที่เราบอกว่า สอง เดือนครึ่งหลังจากนี้น่าจะได้รู้กันจริงๆ เอาประมาณประมาณไว้นะทุกคน อืม ว่าเดี๋ยวมันจะมี action บางอย่างที่ชัดเจนจากเขาหรือคำพูดที่ชัดเจนจากเขานะคะ แล้ว แต่ทีนี้เนี่ยเราเห็นความอึดอัดอะไรบางอย่างไม่แน่ใจเหมือนกัน คือทุกคนอาจจะหมายถึงทุกคู่อะนะ อาจจะมีปัญหาหรืออุปสรรคในความสัมพันธ์ แต่คงแตกต่างกันออกไป เช่นบางคนอาจจะอยู่ไกลกัน เป็นแบบ feel แบบเธออยู่จังหวัดนี้ฉันอยู่จังหวัดนี้ หรือเธออยู่ประเทศนั้นฉันอยู่ประเทศนี้อย่างเงี้ย หรือบางคนอาจจะเป็นคนที่ อืม มีคนใกล้ตัวเป็นความสัมพันธ์เก่ามาก่อนก็ได้ เออ มันก็เลยไม่สบายใจว่า เฮ้ย แล้วเราจะคุยกันมันจะน่าเกลียดหรือเปล่า แบบนี้ก็ได้ หรือบางคนเนี่ย ก็เหมือนกับว่าเขาเพิ่งเลิกกับแฟน หรือคุณเพิ่งเลิกกับแฟน แล้วแบบเราจะเปิดตัวกันเลยเหรอ อะไรอย่างงี้ก็ได้นะคะ หรือความสัมพันธ์นี้อาจจะมีปัญหาในเรื่องของคนใกล้ตัวที่คนใกล้ตัวไม่ชอบเขาหรือไม่ชอบคุณ อะไรแบบนี้ ฟีลนั้นทุกคน เพราะฉะนั้นมันแบบ whatever มันแล้วแต่เลยว่าคุณจะเจออุปสรรคอะไร แต่มันจะมีนะ แต่เราให้กำลังใจแบบนี้ดีกว่าว่าทุกความสัมพันธ์ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคนกับคนหรือคนกับสัตว์อะ <laughs> เข้าใจปะ คือในชีวิตนี้ของเราอะ เราว่ามันไม่มีความสัมพันธ์ไหนที่ราบรื่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปตลอดกาล เออ ขนาดเรากับหมาบางทีเรายังต้องห่างกับหมาเลย เพราะเราคิดถึงหมามาก เพื่อให้เราได้เรียนรู้ถึงว่าจริงๆเรารักหมามากกว่าที่คิด อะไรอย่างเงี้ย นึกออกปะ คือทุกความสัมพันธ์นะคะ เออ ไม่ว่าจะกับใครก็ตามบนโลกใบนี้มันต้องมีอุปสรรคอยู่แล้ว แล้วยิ่งถ้ามันเป็นความสัมพันธ์ที่เราต้องการกันและกัน ต้องการที่จะแบบเป็นความสัมพันธ์ดีๆกัน เราเชื่อว่าไม่ว่าจะอุปสรรคใดก็ตาม แล้วถ้าปัจจัยรอบด้านมันเอื้อเฟื้อ หรือมันมีช่องทางโอกาสให้เราแบบยังรักษาความสัมพันธ์นี้ได้อะ เราเชื่อว่าทุกคนจะผ่านมันไปได้แน่นอนนะ ทุกคนไม่ต้องกังวล อ่า เพราะฉะนั้นเนี่ยความสัมพันธ์นี้มันน่าจะจริงจังกว่าที่คิดนะคะ แล้วหลังจากนี้ก็เดี๋ยวเราติดตามกันว่ามันจะเป็นยังไงกันต่อ อืม เอ่อ เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากดูแบบไพ่ส่วนตัวแบบในแง่ของเจาะลึกในเรื่องราวของแต่ละคนไปเลยอะไรเงี้ย ก็ทักมาดูหน้าไพ่ส่วนตัวกับเราได้นะคะ หรือถ้าวันนี้ใครอยากตอบแทนหรือว่าอยากให้ของขวัญเราเล็กๆน้อยๆนะคะ อยากสนับสนุนเราโดยตรงก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือว่าสามารถ เอ่อ มาคอมเมนต์เพื่อเล่าเรื่องราว หรือว่ามาแชร์หัวข้อที่อยากจะให้เราทำในคลิปถัดไปด้วยก็ได้ หรือว่าจะเป็นการกดปุ่ม Super Thanks ก็ได้นะทุกคนนะ โอเคประมาณนี้ค่ะ วันนี้ก็ถือมาแบบไม่ได้นานมาก แต่ก็ไม่ได้แป๊บเดียวเนาะ ก็หวังว่าหน้าไพ่วันนี้จะสามารถ เอ่อ ไขข้อข้องใจบางอย่างในใจของทุกๆคนได้นะคะ ขอบคุณมากนะ สวัสดีค่ะ